การสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความชื่อว่าทําแล้วจะดีทําแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทําแล้วมีชื่อเสียงนะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมาประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทําให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบนะคงมีภาคต่อนะครับในส่วนของการรถไฟ เรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไร สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจนะฮะก็คงจะมาต่อกันนะภาคต่อเรื่องคูกายแก้วปรากฏว่าเรื่องนี้คงไม่จบง่ายๆนะฮะเพราะว่าที่ผ่านมามีการไปฟ้องร้องต่อสารโดยกรรมการคนหนึ่งนะฮะของโรงแรมนะฮะไปร้องต่อสารเพื่อที่จะให้ย้ายคู่กายแก้วออกไปแต่ปรากฏว่าผู้ที่เกี่ยวข้องโดยเฉพาะโรงแรม ยืนยันว่าไม่ได้เพราะว่าเปิดสัญญาเช่าถึง20ปีต่างคนต่างปรบับผมไปยกเลิกเขาผมก็โดนปรบับถ้าเขาอยู่ดียกครูไกแก้วไปผมก็ต้องปรับเขาหรือถ้าจะไม่ปรับเขาก็ต้องบอกเราใหม่ว่าถ้าครูครูไกยแก้วไปครูจะคุณจะ,ณจะอะไรมาจะทําอะไรคุณมาบอกเลิกสัญญาเช่าเราเราปรบับรูปปัน้นครูกายแก้วนะครับถูกตั้งอยู่ที่กลางแยกรัชนาบริเวณโรงแรมเดนไนบาซ่าครับด้านหลังผมนี้นะครับ วันนี้ทางผู้บริหารของโรงแรมมีการตั้ง,ตงโต๊ะถแถลงข่าวต่อสื่อมวลชนนะครับครูกายแก้วใจอยู่หรือไปครับหลังจากที่กระแสชาวพุทธบางส่วนกดดันหนักว่านำรูปปั้นที่หน้าตาหนักเกลียดน่ากลัวมาตั้งอยู่บร,ริเวณใจกลางเมืองแบบนี้เหมาะสมหรือไม่โดวยวันนี้นะครับทางผู้บริหารยืนยันครับว่าจะไม่มีการย้ายรูปปั้นครูกายแก้วไปที่อื่นอย่างแน่นอนครับเพราะว่าภายหลังจากที่นำรูปปั้นครูกายแก้วเนี่ยมาตั้งไว้นะครับยอดจองของโรงแรมนะครับเต็มทุกห้องครับเป็นการดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับเป็นผลบวกกับทางโรงแรมครับ รวมไปถึงในขณะภาพี่ผู้ชมมันอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับทางผู้บริหารนะครับเปิดเผยว่าจะมีการสร้างโดมปิดบางอำรางนะครับไม่ให้คนภูมภาภายนอกเนี่ยที่สัญจรไปมาบริเวณถนนรัชดาเนี่ยเห็นครูกายแก้วนะเพื่อเลื่อกระแสสังคมลงมาครับขณะที่ผู้บริหารเปิดเผยนะครับว่าหลังจากที่มีการนํารูปปัน้นขูกายแก้วมาตั้งตรงจุดนี้มีคนถูกหวยเป็นมูลค่ากว่าหลายสิบล้านบาทแล้วเลยครับก็สาเหตุนี้ก็ชัดเจนะนะครับอย่างที่เรียนว่าเราให้ พื้นที่กับครูไก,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 ก่แก้วเขาเช่าไปละอันนี้เป็นสิทธิ์ของผู้เช่าแล้วเมื่อกี้ผมพาสื่อเดินดูท่านจะเห็นว่าพื้นที่มากมายที่มันปิดปิดตายอยู่เราก็แบ่งให้เช่าหมดนะครับวันนี้พื้นที่ที่เป็นโซนที่เป็นร้านค้าที่จะเป็นพาซานอันนั้นผมให้เช่าเนี่ยฟรี6เดือนด้วยนะครับไม่คิดค่าเช่าใครสนใจมาติดต่อที่โรงแรมได้เลยเรามีเจ้าหน้าที่รองรับไว้ให้เราจะสัมภาษณ์พูดคุยว่าคุณจะขายอะไรอย่างนี้เราก็จะให้คุณเนี่ย เช่าโดยไม่ต้องจ่ายค่าเช่าก่อน6เดือนแรกจ่ายแต่ค่าน้ำค่าไฟคุณตามที่คุณใช้จริงนะคุณติดไฟดวงเดียวก็คิดคุณดวงเดียวคุณใช้น้ํสิบบาทผมก็คิดคุณ1ิบาทอย่างเงี้ย6เดือนเพราะนั้นพื้นที่ทั้งหมดเนี่ยโรงแรมไม่ไม่มีนโยบายบริหารเองเราไม่ใช่มืออาชีพทุกด้านอย่างด้านนี้อาจจะหน่อยเขาเป็นมืออาชีพเรื่องของครูไก่แก้วเรื่องของการไหวสะดอกเพราะบูชาก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่เกี่ยวกับศาสนาเพราะนั้นผมย้ายเขาไม่ได้ครับ มีการลือๆกันในโลกโซเชียลว่าส่วนใหญ่คนที่มากรับไหวบุกา,ายแก้วเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวหรือว่าเป็นคนไทยเยอะอ่ะอย่างเงี้ยครับเรื่องลือซึ่งผมบอกแล้วว่าถ้าไปลือในสิ่งที่มันไม่ไม่ไมตรงข้อเท็จจริงเนาะผมเคยให้ข่าวไปแล้วว่ามาบอกว่าฆ่าหมูบูชาแมวเนี้ยผมให้ห้าหมื่นบาทใครที่ไปเจอตัวคนที่เป็นเพจที่ปล่อยข่าวอย่างนี้นะนี่คนที่มาไหว้ที่เนี่ยเราต้องแบ่งแขกเป็นสองส่วน แขกโรงแรมนี่90้90%เปเ็นตป็นต่างประเทศแต่ที่มาไหว้ที่นี่เ99%เป็นคนไทยมาจากหลากหลายพื้นที่เวลานี้เรามีการก่อสร้างกลางวันไม่ให้เข้าแต่ตั้งแต่6โมงเย็นไปเราเปิดให้เข้าแต่อีกระยะหนึ่งเนี่ยเราก็ต้องฟังทางผู้เช่าเขาเหมือนกันว่าพอเขาสร้างอาคารที่มันเข้าไม่ได้อาจจะต้องหยุดแล้วต่อไปก็เปิดให้เข้าตลอด24ชั่วโมงนะครับตอนนั้นไม่ใช่เราบริหารแลก็จะเป็นเรื่องของผู้เช่าเขาบริหารพื้นที่เราไม่เกี่ยวครับ ในกรณีของผู้เช่าเหมือนเขาเหมือนจะยอมถอยสักเก้าหนึ่งในการสร้างโดมค่ะตรงนี้เพื่อแบบประชาชนที่บางคนที่เขาเดินทางเขาอาจะหวัด,วดเราลดกระแสอันนี้อันนี้ผู้เช่าเขายอมนะผู้เช่าเขายอมแล้วเขาก็ยอมยอมให้เงินแต่โรงแรมไม่ใช่พูดเปล่าๆโรงแรมช่วย20สิบล้านนะครับอันนี้ผมย้ำเลยโรงแรมให้ยี่สิบล้านในการค่าทำโดมครับ การนำภูไก่แจ้ามาตั้งนะครับเป็นหนึ่งในแผนรุ่งูของทางผู้บริหารโรงแรมหรือว่าความเชื่อของผู้บริหารโรงแรมเป็นส่วนหนึ่นะครับอ,นนอันนี้เราเนี่ยไม่ได้คิดเรื่องภูไก่แก้วเราคิดเรื่องการให้เช่าพื้นที่<ช>ทุกตารางนิ้วบนนี้ถ้าให้เช่าได้ให้เป็นไรายได้ของโรงแรมเราให้เช่าหก็ต้องมีคุณไผโรดก,ก็ถ้าสมมตินะวันนี้บริหารเราใช้นี่สามพันกว่าล้านแต่มันไม่ใช่เรื่องง่ายการบริหารสามพันกว่าล้านเนี่ยต้องตัดส่วนขายขายหุ้นเพิ่มทุนถูกไหมฮะ มันก็มันต้องต้องมีกระบวนการจัดสรรอ่นนะไม่งั้นอยู่ดีๆน้องว่าโรงแรมเช่ากี่ปีถึงจะจ่ายเงินสามพันล้านดอกเบีย้ยเดินทุกวันนะมันไม่มีทคือถ้าใช้สามพันล้านวันนี้เอาสามพันล้านมาจ่ายโป้งเนี่ยคุณไพโรอดกลับไปถืแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกไหมครับครจอนนะอกมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นถ้าจะเป็นไปได้ก็คือต้องทําให้โรงแรมเนี่ยมันมีมูลค่าพอมีมูลค่าจะต้องขายถูกไหมครับเพิ่มคุณ ต้องร่วมกันระหว่างทางพิชัยกับไพโร่คือร่วมกันใช่การคุณไพโรจน์ไม่มีกําลังอ่ะเดี๋ยวถ้าเกิดเราเรียกเพิ่มทุนสักห้าพันล้านอ่ะคุณไพโร่มีลงทุนมาเท่าไหร่คุณจะเพิ่มทุนไหมเพราะว่าเดี๋ยวขั้นต่อไปเนี่ยก็คือต้องเพิ่มทุนแนน่อนครับอันนี้เรียนเลยเพราะ,ระไม่เพิ่มทุนคุณจะเอาทุนที่ไหนมาทำพอเพิ่มทุนปั๊บเนี่ยไอ้หุ้นแปดสิบเปอร์เซ็นต์เี่ยเ็นุ้นที่ว่าจืลงหุ้นแปดสิบมันจะลดลงไปตาม แต่ถามว่าคุณไพโรดยังเหลือไหมยังเหลือแล้วคุณไพโรดต้องคิดใหม่ว่าวันนี้วิธีการแก้ผมถามว่าโรงแรมก็จะเก็บเกินได้สามพันล้านเนี่ยหน้าวันนี้สามพันกว่าล้านที่เป็นนี้ดอกเบี้ยเดินไปอีกกี่ปีคุณจะใช้หมดถ้าไม่ใช้วิธีการเพิ่มเุนกรณีเรื่องของครูกายแก้วนะที่ถูกนำมาตั้งไว้ในโรงแรมเดอะบาซ่าโฮเทลแบงคอก จนกลายเป็นกระแสวิวิจารณ์หลายฝ่ายสู่การตั้งคำถามของสังคมว่าจะย้ายครูกายแก้วหรือไม่นะครับก็ปรากฏว่าเมื่อวันที่28สิงหาคมที่ผ่านมาที่ห้องราชโยธินแกรนด์ชั้น20 The Grand b a z a า r Hotel Bangkok นายชาลีนพวงณ์ณอยุธยาเลขานุกการประธานกรรมการบริหารพร้อมด้วยนายสิทธิชัยหอมศิริวันที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมาย แถลงกรณีรู่ไก่แก้วที่ตั้งบริเวณโรงแรมเดอะบาซาโฮเทลแบงกอกนะฮะประเด็นรูปปั้นรู่ไก่แก้วอยู่หรือรูหรือไปนะครับซึ่งนายชาลีนพวงน์นายุทธยาเลขาธิการประธานคณะกรรมาการบริหารกล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริมก็ไม่ไม่ ไม่กล่าวว่าขอขอบคุณสภาศิลปินส่งเสริมพระพุทธศาสนา,าโดยดรสุปชัยคณะราษฎรแห่งชาตินะครับรวมถึงคณะร,าารัษฎรไทยแห่งชาติองค์การรัฐธรรมนูญตามมาตราสีองโดยนายพลภาขุนเศษยาบดีโดยทั้งสองหน่วยส่งหนังสือถึงโรงแรมว่าบัตน,นี้ เข้าใจแล้วว่ารูปปั้นรู่กายแก้วไม่ได้กระทบต่อความเชื่อต่อทางพุทธศาสนาแต่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลทั้งนี้หน่วยงานยินดีให้การร่วมมือกับโรงแรมในภายภาคหน้าต่อไปนะครับขณะที่ประเด็นเรื่องการวางรูปปั้นคู่กายแก้วเกิดกระแสนะครับวิพาษ์วิจารณ์ในเรื่องของการเชื่อมั่นทางศาสนานั้นนายชลีก็บอกว่าแบ่งแยกกเป็น2ประเด็นประเด็นแรกคือโรงแรมได้เช่าที่ดินของการรถไฟทั้งหมด โดยมีวัตถุประสงค์ในการเช่ามาทำธุรกิจให้บริการในด้านโรงแรมและส่วนอื่นตามไปด้วยดังนั้นโรงแรมได้แบ่งพื้นที่ให้บริษัทของครูไก่แก้วโดยมีอาจารย์หน่อยเป็นผู้เช่าทางโรงแรมแบ่งพื้นที่ด้านหน้า,หน,าหน้าที่จะเห็นว่ามีรูปปั้นต่างๆซึ่งพื้นที่หน้าโรงแรมทั้งหมดทางโรงแรมมอบให้ผู้เช่าเช่าไปสัญญาเช่า20ปี ปีละ2ล้าน4แสนบาทนะครับเพื่อให้อาจารย์หน่อยช่วยปรับหวงจุ้ยของโรงแรมให้ดีขึ้นและระบุสัญญาชัดเจนว่าต้องไม่เกิดความเสื่อมเสียให้กับโรงแรมไม่มีผลกระทบต่อสังคมแต่ไม่ได้ทราบว่าจะนำรูปปั้นของครู่กยแก้วมาวางแต่ถือว่าเป็นสิทธิของผู้เชา่าเพราะทางผู้เช่าต้องการทำธุรกิจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับซึ่งโรงแรมก็ขัดอะไรไม่ได้นะครับ พรารป,ปั้นขู่ไก่แก้วช่วยทําให้โรงแรมกลายเป็นที่รู้จักโด่งดังมากขนาดนี้และถือเป็นการสร้างกระแสในทางบวกให้กับโรงแรมด้วยซ้ําเพราะมีลูกค้ามีการจองโรงแรมเพิ่มมากขึ้นเบื้องต้นโรงแรมหาวเรือกับกทมว่าจะแก้ไขปัญหาอย่างไรและได้ข้อสรุปว่าตั้งรูปปั้นขู่ไก่แก้วนั้นไม่ได้มีความผิดแต่เพื่อความสบายใจของประชาชนจึงมีการขอให้ทําการปกปิดโดยการสร้าง ปฏิมากรรมส่วนครอบนะครับงบประมาณ60ล้านบาทซึ่งผู้เช่าช่วงสถานที่จะออกค่าใช้จ่ายแต่นายอนุชาดุลยาพิสิทธิชัยหุ้นส่วนถือหุ้น20%จะช่วยออก20ล้านบาทคาดใช้ระยะเวลาในการสร้าง2เดือนเพื่อลดกระแสความไม่พอใจและหันมาสนใจปฏิมากรรมครอบแทนซึ่งออกแบบโดยสถาปัตยกรรมมีรูปทรงคล้ายโดมสนามบินสุวรรณภูมิ ส่วนในอนาคตหลังหมดสัญญาจะมีการย้ายรูปปั้นขู่กายแก้วออกไปหรือไม่คงต้องรอดูคาดว่าคงไม่ย้ายเพราะตอนนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นล่าสุดถ้านำมาวิเคราะห์ตอนนี้นะก็ตอนแรกก็มีการไปร้องนะครับให้โรงแรมหยุดว่าเกี่ยวข้องกับศาสนาต่อมาก็ยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับศาสนานะครับพุทธ แต่อย่างใดนะบางคนก็บอกว่านี่เกี่ยวข้องกับเรื่องอาวาตารนะเกี่ยวข้องกับเรื่องของซาตานเป็นเรื่องของอัป,ปมงคลนะซึ่งต่อมาเนี่ยกลุ่มที่ไปเรียกร้องก็ยอมรับว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับาศาสนาพุทธนะแต่ประเด็นเรื่องของการผิดกฎหมายตอนนี้ทั้งกรุงเทพมหานครแล้วก็สูตรต่างๆเนี่ยก็ยืนยันว่าไม่ได้ผิดกฎหมายในขณะเดีวยวกันต้องไปดูระเบียบโรงแรมเนี่ย ไปเช่าที่ของการรถไฟมาแล้วก็เอาไปเช่าใหเา้เช่าช่วงอีกรอบหนึ่งนะต้องไปดูสัญญาของการรถไฟนะฮะว่าห้ามการเช่าช่วงหรือไม่ถ้าห้ามการเช่าช่วงนี่นก็หมายความว่าการจะไปเช่าช่วงอีก20ปีเนี่ยไม่ได้และที่สําคัญก็คือว่าได้มีการกําหนดการเช่าช่วงเนี่ยหรือการเช่าเนี่ยนะให้กับโรงแรมเนี่ยเป็นเวลากี่ปีสิ่งเหล่านี้ก็คงจะ ต่ออีกยกหนึ่งนะการรถไฟก็คงจะต้องรับผิดชอบโดยตรงว่าถูกหรือผิดสัญญาแต่อย่างใดนะถ้าผิดก็ต้องดำเนินการไม่ผิดก็สามารถดำเนินการต่อไปได้แต่เรื่องนี้เนี่ยนะผมเรียนหุ้นส่วนว่ามันเป็นความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเป็นลทัทธิตั้งแต่สมัยโบราณการมาเลยเรื่องการบูชาผีนะการบูชาผีการนับถือผีนะเป็นสําคัญ ครูกายแก้วดูจากประวัติศาสตร์แล้วไม่มีคําอื่นใดไม่มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์อื่นใดนะครับว่าครูกายแก้วมีประวัติที่มาแต่เป็นเรื่องของการจิตนาการสร้างขึ้นมาของกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่มีความชื่อว่าทําแล้วจะดีทําแล้วจะเจริญรุ่งเรืองทําแล้วมีชื่อเสียงนะครับเรื่องนี้คงต้องดูกันยาวๆหลังจากที่ครูกายแก้วมา ประเทศไทยก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายประการโดยเฉพาะเรื่องของการจัดตั้งรัฐบาลทําให้หลายคนเกิดความไม่สบายใจนะครับอย่างไรก็ตามเรื่องนี้ผมเชื่อว่ายังไม่จบคงมีภาคต่อนะครับในส่วนของการรถไฟเรื่องของการเช่าที่ของการรถไฟว่าจะดำเนินการอย่างไรเรื่องนี้โปรดติดตาม ตอนต่อไปขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์จิมกิตวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ พันปีก็มีเรื่องราวเล่าขานนั่นคือตำนานของพระเจ้าแผ่นดินตากยุคสมัยสู้รบกรบมือไม่สิน้น มาเปลี่ยนแทนดินให้เป็นสือ